สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ชีวิตที่แสนน่าเบื่อของผม ผมชื่อธาม เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พวกคุณคงกำลังสงสัยแล้วสิว่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือบ้านหลังที่สองของผมเองครับ กันยาคาเฟ่ คาเฟ่ของเฮียกันตพล เอ้ย เจ๊กันยา คาเฟ่ที่เปิดเพื่อสนอง need ของตัวเองล้วนๆ อยากเปิดคาเฟ่ไว้ส่งผู้ชายหล่อๆ แต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง <sighs> งานหนักก็ตกอยู่ที่ผมดีครับ ส่วนข้างๆนี่ไอพี่พีทหนุ่มเหนือ ไม้เบื่อไม้เมา คู่กัดของอีเจ๊ รับมาเพราะเห็นมันน่ารักดี สุดท้ายก็พวกเดียวกัน ถัดมาคือไอต่อเพื่อนซีคู่ใจของผม ตามติดชีวิตของผมยังกับปลิง มาทำงานก็ต้องมาเฝ้า รอไปเรียน รอกลับหอ จนคนคิดว่าเป็นผัวเมียกันแล้วเนี่ย ส่วนผู้หญิงสวยๆตรงโต๊ะนั่นน่ะเหรอครับ เป็นลูกค้าขาประจำ มาทุกวัน มากินกาแฟหรืออยากกินอย่างอื่น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือชีวิตประจำวันของผม กับคนรอบตัวของผม เรียนเสร็จกลับมาคาเฟ่ กลับหอไปนอน วนลูปอยู่แบบนี้ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ให้ใจเต้นแรง ไม่มีอะไรดึงดูดใจ ผมก็รออยู่นะ ว่ามันจะมีวันที่ใจผมจะเต้นแรงขึ้นบ้างไหมนะ
เธอคือความรักของฉัน หัวใจ บอกว่าเธอคนนี้คนเดียว แค่เพียงเธอ ตอนที่ฉันได้เจอกับเธอ ก็ทำให้ใจของฉัน หวั่นไหว สบตาครั้งเดียวก็ทำให้ใจของฉัน ละลายไป ในวันนี้ถ้าจะบอก ก็ไม่รู้หัวใจเธอจะ มีใคร ไหมช่วยเปิดใจ ของเธอนั้นให้กับฉันบ้างได้ไหมช่วยมองมา สักครั้ง
นะครับ
ขอบคุณค่ะไทม์เออไทม์วันนี้ตอนเย็นไปไหนไหมอะเราไปหาอะไรกินที่ริมหาดกันไหม
อยู่จนถึงปิดร้านเลยอ่ะ ช่วงนี้เจ๊กัญญายังหาบาริสต้าไม่ได้เลย เออและอีกอย่างทามีไปซ้อมงานที่คณะต่อด้วยอ่ะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรอะเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกันวันหลังก็ได้เนาะ
โอเคครับ
อีเจ๊ อีชะนีหน้าขาวนี่มาอีกละมาทุกวันมาขายขนมจีบไทม์ลำไย
เอาเถอะ มันมากูได้เงิน มันจะมาทำอะไรก็ช่างมันเถอะ แล้วมึงเนี่ยมันนั่งทำอะไรมัวแต่นั่งเมาผู้ชายกับกูเนี่ย ไม่ทำงานไปเลยไปทำงานเลย นินทาอะไรกูยะ กูได้ยินนะ
ก็ไม่ได้ยินทา ก็พูดให้ได้ยินนี่แหละ แล้วเมื่อไหร่จะหาบาริสต้าวะ ลูกค้าแม่งก็เยอะขึ้นทุกวัน
อืมเดี๋ยวหาให้ แต่ถ้าเจอหล่อๆเหมือนน้องทามอ่ะเดี๋ยวเจรับเลยนะ
ตลอดเลยนะอีเจ๊
เจ๊สวัสดีครับ
ดีจ้า
ทำอะไรอ่ะ ดูแต่ผู้ชายดิ
เออ นู่นไปดูแลลูกค้ามึงเลยมาตั้งแต่เช้าแล้วร้านยังไม่เปิดเลยเนี่ยกูรับหน้าแทนมึงเนี่ยไม่รู้อยากกินกาแฟหรืออยากกินอะไรไปเลยไปเลยไปเลยเข้าร้านเลยไปเข้าร้านเลย
อ่าโอเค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 ก็ช่วยไม่ได้คนมันหล่อปะวะ
จ้า
ไปก็ได้ไปละ
ติดตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีไหมวะ ต่ำไปวะสูงไปวะตรงไหนดีวะ
โอ้ยอีพีทมึงจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย เสียเวลาดูผู้ชายกูหมด
เจ๊เราจะมีเกณฑ์รับพนักงานไงดีวะ
หล่อๆล่ำๆสูงๆแต่พูดน้อยนะมึงเพราะอีทามอ่ะพูดเยอะลำไย
ไม่ผิดหวังเลยอีเจ๊
แต่อย่าไปพูดให้มันฟังนะเดี๋ยวมันเรื่องเยอะอีกรูดซิปปากเลยนะมึงอ่ะ
เจ๊สวัสดีครับ อ้าวน้องต่อมารับพี่เหรอพี่ยังไม่เลิกงานเลยนะ
ผมมารับแฟน แต่แฟนผมทำงานเป็นบาริสต้าอยู่
สมกูจิ้นเขาอยู่ข้างในนู่นไปเลยไปเลยมึงอย่ามาตีเนียนมานั่งอยู่กับกูเข้าร้านไปทำงานเลยไปเช็ดนู่นเช็ดโต๊ะไป
ครับ ครับ
เออว่าไง
เดี๋ยววะ
เออกูอยู่นี่ว่าไง
ไปยังคนเขารอมึงอยู่ทั้งคณะเนี่ย
อ่าโอเคเปลี่ยนอยู่แป๊บนึงนะ
กูต้องรอตรงนี้นะ
อ่าโอเค เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไปไปไปก่อนไปก่อน
โหยห่าเอ้ยเดินไม่ดูทางมึงดูดิเสื้อกูเปียกวันเนี่ย
เออใจเย็นใจเย็นเราไปก่อนเถอะ
อะไรก็ไม่รู้แม่งเดินไม่ดูทาง
แล้วรีบมึงอย่าไปใส่ใจมันเลยมันก็แค่เดินชนมึง
อย่าให้กูเจอนะมึง
เฮ้ยสุดหล่อ อีพีทมารับลูกค้า
สวัสดีครับพอดีว่าผมมาสมัครเป็นบาริสต้าครับเห็นป้ายติดอยู่หน้าร้าน
เฮ้ย รับจ้า
เจ๊จะไม่ถามประสบการณ์เลยเหรอ
มึงมึงดูจะให้กูรับไหมล่ะอย่างเงี้ย รับจ้า
เอ่องั้นผมขอเริ่มงานเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับผม
ได้
เออ
เดี๋ยวจะเริ่มวันนี้เลยอ่ะ
งั้นเป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผม
โอเคได้
สรุปว่าผมได้งานแล้วเหรอครับ
ได้จ้า เจอกันนะคะ
เออ ขอบคุณนะครับ
จ้า หล่อเลยนะไอพีทรับเลยมึง
kanya cafe สวัสดีครับ อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่ที่มันชนกูวันนั้นนี่หว่า
เธอคือความรักของฉัน เธอคือคนนั้นในใจ ในวันที่ฉันไม่มีใคร
แค่นี้แม่งก็ทำให้เรียบร้อยโอ้
แค่ได้มีเธอ
ทำอะไรรอดวะ
จับมือ
ล้างแก้วเนี่ยนะสอนงาน
ฉันไว
เอ้อล้างแก้วเนี่ยสำคัญแก้วทุกใบก็ต้องสะอาดมึงเข้าใจปะ
เธอคือคนใน
ถ้าเรื่องแค่นี้มึงทำไม่ได้มึงออกไปไป
หัวใจ
ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างไร้ประโยชน์สร้างความเดือดร้อน
มองมาสัก
กลับบ้านไปขอตังค์พ่อแม่ไป